ลงไหนพี่ชินกเหรอ ลงไฟฟ้า
ลงไฟฟ้าก็ได้ ลงไฟฟ้าคนตัวจะเยอะนะ
เนี่ยที่พี่มีอยู่ที่เดียวแล้วโรงไฟฟ้าเนี่ย คือบางครั้งมันก็ยิงคมไปจริง
โอ้ยแต่ไอพีเอลนั้นยิงคมกันไปดีดมาปุ๊บล่อสร้อยเลยทีเดียวเกินอ่ะ
คมมากอ่ะ
กระสุนอะไรมันก็ไม่รู้
เออผมวิ่งลงไปแม่งหลบอยู่หลังต้นไม้ มึนยิบหาย
ยิงมันยิงคมมาก แต่บางคนก็ถ้าเกิดว่ามันคมเกินไปมันก็เป็นจุดเด่นนะผมว่า ยังโดนไม่กี่นัดล่วงอย่างเงี้ย
มันโคตรแม่นเลยอะ
บอดกระจายเลยตรงเนี้ย
ไม่มีตัวพี่
บอดตรงบอด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใจเย็นไอ้สอง
ตัวพี่ ไหนแล้ววะ โอ้จ้า
แตกแล้วบอทนะบอทเยอะ แต่มันก็ไม่มีบอทไม่ใช่บอทอย่างเดียวนะพี่มีคนด้วยนะ ระวังนะรอบเนี้ยเดี๋ยวจะเหมือนกับ <laughs> ยิงแต่บอท <laughs> พอไปเจอคนนึกว่าบอทตายห่าเลย
กระเป๋าสองอยู่นี้ใบหนึ่ง
จับเจ็บจะไม่มีเล่นM4ไปก่อนนะ
โหเหลือ29ตัว เหลือ25 ตัว
ไวมากเลยอ่ะ เอ๊ะอะไรอะไรแวบ
โคตรเก่งเลยข้ามแบบ เก่งมากเลย ครับ
มีใครเอาจับสามขาตั้งบ้างไหม
นี่ว่าเป็น
ใครเอาอะไรบ้าง
ขาตั้งขาตั้งขาตั้งครับขาตั้ง
ขาตั้งเหรอพี่น้ำอยู่นี่
คือ วางได้เลยครับวางได้เลย ขอบคุณครับ
เนี่ย บาสบาสบาสเอาจับสามไหมครับบาส
อัน ลงท้ายเกิด
เหลือ22คน
ด้วย เดียว
โอ้ ฟาร์มไปเรียบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
โอ้มีตัวอยู่บน
ตรงไหนพี่อ๋ออยู่ตรงบนนั้น
ใช่ใช่ เมื่อไรมันไกลอย่าไปยุ่งกับมันเลย
บอทก็เยอะแยะไปหมด เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรแวดแวด อันนี้ไม่ใช่บอทละ
เฮ้ยหมดรถอ่ะดิ
แหวนแหวนแหวน แหวนจังเลย เก็บอะไรมาบ้างวะเนี่ยบอทเนี่ย
เค
เลยที่ลำโพง คุยเรื่องอะไรมันรู้ไม่เอาเลย
โอ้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 
กูฟังเลย
มีคนกำลังลงจากโรงงาน
ที่แดกเบียร์เยอะ
กี่คนพี่
2 3
สองคน
โอ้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 
นั้น
เดี๋ยว3ตัวกำลังลงกำลังเข้ามาชาร์จ ขึ้นมาละตัวนึง
มาอยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลัง
อะไรนะ
เหมือนผมโดนจากข้างหลังเลยอ่ะ
โอ้ ไม่ล้มด้วยเว้ย
จะลงไม่ได้นะพี่
เดี๋ยวช่วยผมคนหนึ่งช่วยผมคนหนึ่ง
พี่นันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงหอนาฬิกาตรง
เอาเดี๋ยวผมต่อเลย
โทษทีขอบคุณครับ
มันอยู่ตรงไหนอีกตัวหนึ่งนะ
อยู่ข้างล่างโดดไปข้างล่าง
ข้างล่างไหนพี่
ตรงซีกโรงงานอ่ะเมื่อกี้มันลงบันไดจากซีกไอ้ตรงซีกโรงงานไป
โน่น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  ล่วงล่วง
ขอบคุณครับ
นี่ไงนี่ไงตัวนี้ไง
โอ้ยกระทะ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 บอดแน่เลยตัวนี้
สามเลย
ไอตัวบนอะตายยัง มีคนยิงมีคนยิงอยู่โรงงาน
เฮ้ยมี snipe จากป้อมนู้นเขา
ป้อมไหนพี่อีกป้อมหนึ่งเหรอ
เดี๋ยว บองยิงใคร ที่เรา
ได้
โอ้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  มันอยู่ตรงไหนไอ้ตัวเนี้ย
135พี่345พี่ตามขึ้นไป
ตั้มระวังวงบีบ ขึ้นหอนาฬิกามาแล้วตั้ม
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว โอ้ยคอแตกเลย พี่นันพี่นันมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังพี่นัน
ครับ
ดูมีใครแล้วพี่
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังข้างบนบนบนมันขึ้นไปบนบันไดอ่ะ ใครก็ได้ช่วยผมคนหนึ่ง
กำลังไป
ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว มันยิงเข้าหัวผมพอดีไง
โทษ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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ตัววิ่งไป
มันวิ่งไปขึ้นไปข้างบนน่ะ
อยากเปลี่ยนปืน ไอ้ยะ
เรียบร้อย